พระลูกหลานอยู่ในความสงบ นั่งประจำที่ วันนี้ศรัทธาญาติโยมลูกหลานชาวบ้านนาคำน้อยนะ ที่หลวงพ่อพระสงฆ์บิณฑบาต ลูกหลานพ่อตู้รัฐบ้านนาคำน้อยถวายทองหนึ่งสลึง นางไพจิตรจันทาทอง เป็นผู้นำมาถวาย และก็แม่คำปุนแม่คำปุน นาคำน้อยบ้านนาคำน้อยพร้อมครอบครัว ถวายผ้าป่าสี่กอง ถวาย สองพัน บาทแปดผ้าป่า แปดหมื่นสี่พัน กอง รับไปสี่กอง สองพัน บาท ยายหลอดพร้อมครอบครัว สองกอง หนึ่งพัน บาท นางไพรัตน์ จันทาทองพร้อมครอบครัว ถวายผ้าป่าหนึ่งกอง เอออ้าวลูกหลานกูละกองสองกองวะ เดี๋ยวมากเองวะ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาแล้ว เกือบห้าล้านนะลูกหลานนะประกาศไป ทยอยมาเรื่อยๆ วันนี้เป็นวันพุธที่เก้า เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนห้าปีมะเสง พระในวัดของเรา ขณะนี้สี่สิบสี่รูป แต่ลงมาฉัน ลงมาฉันยี่สิบเจ็ด งดฉันสิบเจ็ด มันบวกลบคูณหารถูกหรือเปล่านะลูกหลานนะ นาคมีห้าโอ้นาคนาคมีห้าตัวนะ แล้วก็โรงทานวันนี้ที่แสดงความจำนงมาให้คณะกรรมการพระ ได้รับไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโรง ที่แสดงความจำนงมา วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะลูกหลานนะยี่สิบเจ็ดเมษายนหกแปด ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะ โรงทานเลี้ยงแขกคน ถ้าผู้อยู่ใกล้ก็มา แต่เนิ่นๆเพราะว่าจะได้เลี้ยงแขกคนมาทำการทำงาน แต่แขกถ้า โรงทานทางไกลก็คงจะมาวันที่ยี่สิบหก บางคนอาจจะมาเช้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจะใกล้เกินไปตั้งสุกร์หกเกินไป ตามยี่สิบหก มาอยู่ที่หกนาที เพื่อที่ตั้งตนตั้งตัวแรงแขกเลี้ยงแขกคน แล้วก็เมื่อวาน มีการประชุมนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานประชุมตั้งแต่บ่ายโมง จนถึงบ่ายสามสี่โมงเย็น ประชุมงวดงานที่สิบสอง ก็เป็นนั้นว่างานเจดีย์ของเราก็ เป็นงวดที่สิบสองเมื่อวานก็ประมาณ รวมทั้งภาษี ภาษีหักหน้าที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยทั้งอะไรด้วยประมาณสิบห้าล้านนะลูกหลานนะ แต่ที่ทาได้ได้ไปก็ประมาณสิบสี่ล้านกว่า ก็เป็นคณะกรรมการก็ตรวจงานสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหา งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นแต่วันพรุ่งนี้ ลูกหลานคณะทำงานเขาจะหยุดงานวันนี้ก็เก็บงานแล้ววันนี้ จะหยุดงานเริ่มเริ่มหยุดงานตั้งแต่วันที่สิบว่างั้นหลวงพ่อทำถามดู ถามคณะผู้ทำงาน แล้วก็คงจะมีแต่ เวรแต่ไม่มีแต่ยามนะแต่ดูแลรักษา จนถึงวันที่สิบหก จุดไปถึงวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดจะมาเริ่มทำงานอีก อันนี้ก็ งานเจดีย์พิพิธภัณฑ์เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ พวกลูกหลานท่านกลับบ้าน ผู้คุมงานก็กลับบ้าน แต่มีแต่รอปภรักษาความปลอดภัย ที่จะเฝ้าหน้าเฝ้าหน้างานอยู่นะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองเรื่องยังไงก็ตามพระเณรลูกหลาน แต่หลวงพ่อจะพูดยังไงไปไปมากมายใน ขอบรอบขอบรอบโลกจักรวาลก็ตาม หลวงพ่อก็พูดไปงั้นนะ ถึงยังไงหลวงพ่อก็ยังไม่คือไม่เคยลืมเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตายของพวกเราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อ หลวงพ่อถึงจะพูดไปยังไงก็ตามหลวงพ่อไม่เคยลืมนะพระลูกพระหลานนะไม่เคยประยองพองตนไม่เคยลืมเจ้าของหลงเจ้าของ พยองพองตน เพราะความตายของเรามันมีอยู่ครอบงำอยู่ข้างหน้ามันจะปิ้งวิ่งไปยังไงก็ถึงยังไม่ถึงจุดนั้น ถึงจะกระโดดโลดเต้น ประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขนาดไหน แต่สุดจุดนั้น ไม่สมความมุ่งมั่นปรารถนาข้าพเจ้าจะไม่อยากไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายเลยไม่สมความมุ่งมั่นปรารถนา แปลว่าผิดหวังทุกคนจุดนั้น เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่เราได้พูดให้ฟังพ่อได้พูดได้กล่าวให้ฟัง ลูกหลานทั้งหลาย อย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของมองตนเองอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจะมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองจะพยายามพยายามภาวนา จะทำจิตใจให้สงบจิตใจให้หนึ่งเป็นหนึ่ง จากนั้นจิตใจของเราก็ พิจารณาทางปัญญาวิปัสสนา เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายเห็นไตรลักษณ์ทั้งโลกวัฏสงสาร การเป็นอยู่ของมวลมนุษยชาติของตัวเองของตัวเองนะเป็นอันดับแรกมวลมนุษยชาติก็เหมือนกันไม่แพ้กัน จากนั้นจิตใจของเราก็จะตะล่อมเข้ามา หาความสงบจากนั้นก็หาทางออกทางออกก็คืออะไร ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะให้ศึกษาในรายละเอียดแต่หลวงพ่อพูดไปก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้ลูกหลานได้ศึกษา ศึกษากับอะไรศึกษาธรรมเทศนาขององค์หลวงตานะลูกหลานนะ ฟังธรรมเทศนาของหลวงตาฟังเทศของท่านใน วิทยุเล็กๆแต่จะไปฟังรำฟังเพลงนะมันมันเป็นทางออกจุดหนึ่ง ท่านนะเป็นทางจิบหายเหมือนกันนะลูกหลานนะ ให้ฟังธรรมเทศนาฟังมาได้สังเกตดูวิธีการประพฤติปฏิบัติ สมถะควรทำยังไงวิปัสสนาควรทำยังไงแต่หลวงพ่อก็พูดแนวทางให้กับพระลูกพระหลานได้ศึกษาแล้วล่ะ แต่ลูกหลานอาจจะสงสัยที่หลวงพ่อพูดไปนั่นนะ แต่ให้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก ให้คล้ายกับสำทับเข้าไปอีก เน้นหนักเข้าไปอีก เมื่อเราได้ศึกษาได้ฟัง หลายๆมุมหลายๆด้านจากนั้นเราก็มั่นใจในใจของเรา จากนั้นเราก็ได้ประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของเรา เมื่อเราได้ลิ้มได้ลิ้มรส แห่งพระธรรมได้ลิ้มรสแห่งสมาธิ จิตใจของเราได้รับความสงบขึ้นมาเท่านั้นแหละเราจึงมั่นใจเลยทีนี้เดิน เดินตาม ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขใจยิ่งกว่าจิตใจสงบ นิตนัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มี เพราะใจของเรามันวิ่งว่อน ตั้งแต่เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจิตใจมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะเป็นหมาบ้าก็เหมือนเหมือนเป็นหมาบ้ามันวิ่งอยู่ไม่รู้จักจบไม่รู้จักหยุดจัก ไม่มีที่สิ้นสุดวิ่งอยู่ตลอดเวลา เว้นแต่หลับหลับก็ยังฝันอีกต่างหาก พอตื่นขึ้นมาก็คิดเลยพอคิดขึ้นมาก็มันวิ่งนะท่าน บางทีก็วิ่งไปในทางดีบางทีก็วิ่งทางเร็ว จิตใจมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้น ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้หยุดวิ่ง ทำใจให้หยุดวิ่งหยุด หยุดให้อยู่ในความสงบให้หยุดให้หยุดเป็นหนึ่ง เมื่อจิตใจหยุดเป็นหนึ่งโดยอารมณ์เป็นหนึ่งคือสมถะคือภาวนาพุทโธนี่แหละเป็นหลักทำจิตใจ เบรกให้มันแน่ง ให้อยู่กับพุทโธพุทโธไม่ต้องคิดเมื่อจิตใจหยุดคิดจิตใจเน่งเท่านั้นแหละ พอมันวิ่งมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติที่มันลูกหลานนะแต่พอมันหยุดวิ่งเท่านั้นนะจิตใจสงบเท่านั้นนะโอ้โหมันมีความสุขจริง คล้ายๆกับว่าเหมือนกับเราวิ่งอยู่ตลอดเวลา พอเรานั่ง นั่งก็ดื่มน้ำเย็นๆดื่มน้ำแข็ง พอดื่มน้ำแข็งเรานั่ง กับอันหนึ่งวิ่งตลอดลูกหลานคิดดูสิว่าอันหนึ่งวิ่งอยู่ตลอดอันหนึ่งมามานั่งพักผ่อน แล้วก็ลมพัดสบายๆก็ดื่มน้ำแข็งอันไหน มีความสุขกว่ากัน ก็ลักษณะอย่างนั้นน่ะ จิตใจสงบจิตใจนิ่งนะ นี่ก็พระพุทธเจ้าท่านจึงว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มีจิตใจนิ่งจิตใจนิ่งจิตใจสงบไม่มี อันนี้ถ้าว่าพวกเราได้ภาวนาได้ปฏิบัตินะ จิตใจของเราริมรส แห่งความสงบ ได้ริมรสแห่งความสงบนั่นนะจิตใจนิ่งนั่นนะ คล้ายๆว่าเราก็เชื่อมั่น ในหลักธรรมคำสอนเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวโอ้ใช่จริงหลวงพ่อเราพูดท่านเน้นหนักว่านัตติสันติปรังสุขขังมีความสุขจริงฮะ จากนั้นเมื่อเราได้รู้ริมรสแห่งความสุขเป็นพื้นฐานในจุดนี้แล้วนะ เราก็มั่นใจในขั้นตอนต่อไปเราจะต้องพยายามเดิน เดินทางวิปัสสนาปัญญาต่อไปแล้วจากนั้นเราก็นำมาพิจารณา การกรองไตรตรอง อนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาอะไรอย่างหลวงพ่อเน้นหนักได้พูด พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่า มนุษย์ของเรา เราเกิดมาในโลกวัฏสงสารเกิดเป็นหมาก็หลงในการเป็นอยู่ของหมาเกิดเป็นช้างก็เกิด ติดในการเป็นช้าง เกิดเป็นเทวดาก็ติดในสุขของเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายก็ติด ในการเป็นอยู่ของมนุษย์ หลงไหลในการเป็นอยู่ของร่างของเป็นมนุษย์ เพราะนั้นมันหลงตัวเองมันหลงหลงการเป็นอยู่ของตนเอง ให้พิจารณาดูนะ ให้พิจารณาเมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบ จิตใจผ่านความสงบมาแล้วนำมาพิจารณาทางวิปัสสนาปัญญา บอกว่าร่างกายสังขารของเราเนี่ยนะ ตั้งแต่หัวจดเท้านะ แต่สมัยก่อนก็เป็นเด็กต่อมาก็เป็นเด็ก โตขึ้นมาแล้วก็เลยเรียนหนังสือต่อมาก็เป็นเด็กหนุ่มจนมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาว ต่อมาก็มีการ เป็นหนุ่มใหญ่ขึ้นมาบางคนก็แต่งงแต่งงาน มีลูกมีหลาน ต่อมากันนั้นไฟเข้าสู่วัยชรา ไว้ไปเรื่อยๆจนถึง สักไม้เท้าตาฝ้าฟางหูตึงหูหนวกไปละไปนะ พอในสู่คนนั้น ไม่ไม่ไปที่ไหน ถึงจุดจบของชีวิตคือความตาย ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ ถึงจะมั่งมีสีสุขร่ำรวยข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จทุกอย่าง แต่ว่าความตายเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะแต่ทำยังไง ไม่ประสบผลสำเร็จคำนี้จุดนั้นขึ้นมา พอนึกขึ้นมาจุดนั้นขึ้นมาห่อเหี่ยวทันทีเลย แต่พอพอนาทึกหน้าถึงหน้าที่การงานเงินคำทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ พิยาตโกโหติกาพี่น้องเพื่อนฝูง ปลื้มปีติยิ้มแย้มแจ่มใส พอระลึกถึงความตายอยู่ข้างหน้าจิตที่เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเมื่อไหร่ จิตใจห่อเหี่ยววูบปลุด <laughs> ลึกๆเลยเหตุไร เพราะจุดนั้น เป็นจุดที่ทุกคนต้องตกต้องพบต้องเจอแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน ท่านให้พิจารณาถึงว่าร่างกายนั้นมันหลงหลงตัวเองหลงร่างกายหลงการเป็นอยู่ เพราะนั้นอย่าหลงนะอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องเป็น ถึงจุดจบของร่างกาย แต่การพิจารณาทางนี้ทางนั้นท่านก็ไม่ให้จิตใจห่อเหี่ยวซึมเศร้าเศร้าซึมนะ ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าร่างกายสังขารของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ จากนั้นก็พิจารณาแยกแยะ แยกแยะร่างกายของตนเองคือไม่ให้หลงนะพูดง่ายๆการพิจารณาไม่ให้หลงมันไม่ใช่พิจารณาเพียงครั้งเดียวประเดียวประดาว แล้วก็จะหยุดหายหลงได้ไม่ใช่นะพระลูกพระหลานนะ แต่หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านสอนแล้วท่านบอกว่าคลาดแล้วคลาดอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกกันกรองและกันกรองอีก จากขนาดนั้นมันก็ยัง มันก็ใช่แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันรู้แล้วรู้จริงหรือเปล่า เออ เออพอมันรู้แล้วรู้แล้วรู้จริงหรือเปล่าแต่พอมีพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นมา เออพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาข้ารู้แล้วเออน้ำตา เออน้ำตาหลั่งน้ำตาไหลซึมเศร้าเข้ามาร้องห่มร้องไห้ขึ้นมา ทำไมรู้แล้วรู้แล้วเหรอ เออรู้แล้วเหรอถ้ารู้แล้วทำไมจะเป็นทุกข์กับมันถ้ารู้แล้วก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงสิจะไปทุกข์กับมันทำไม นี่แหละ เออใครคำว่ารู้จริงอย่างพระอรหันตสาวกพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านรู้จริง เออท่านยอมรับทุกอย่างเพราะอะไรเพราะท่านรู้จริง เออมันมาท่าไหนมาเถอะ เราพร้อมที่จะจากไป เออเพราะว่าเรา เออเดี๋ยวนี้พาลาหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าร่างกายสังขารเป็นของหนัก ตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นของหนัก แต่ว่าต่อไปเนี่ยเราจะปล่อยทิ้งละทิ้งจากพาลานิเขปลังสุขขัง เราปล่อยปล่อยภาระวางภาระจุดนี้ เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเข้าไปนั่นแหละความสุข จะเกิดขึ้น เราทิ้งภาชนะดิน ไปรับภาชนะทองคำนะ ท่านมองอย่างนั้นคือพระอรหันตสาวกนะแต่พวกเราท่านทั้งหลาย อย่างพวกเราท่านทั้งหลาย แต่ยังไม่ถึงจุดนั้นเราก็ต้องพยายามพิจารณาการกรองไตรตรอง ด้วยเหตุด้วยผลร่างกายสังขารมันเป็นอสุภะนะเป็นปฏิกูลนะ มีแต่ร่างกายนะอีกสักวันหนึ่ง เอาไปเผาไฟทั้งทิ้งนะมีแต่กระดูกนะ แล้วก็จบไปเป็นคนๆไปนะ เห็นไหมพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่ออินเนี่ยเห็นมาอย่างมากมายลูกหลานอย่างโชคโชนมากมาย ที่หลวงพ่อรักเคารพนับถือมากมายที่เป็นญาติโกโหติกาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของหลวงพ่อนะ อพอเห็นได้เห็นแล้วเห็นมาผ่านผ่านผ่านมาตลอด เพราะนั้นหลวงพ่อจึงมองดูแล้ว โลกวัฏสงสารเนี่ย ถ้าเราเกิดมาพบหน้าชาติหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้นะไม่เป็นอย่างอื่น เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ต้องเป็นอย่างอื่นเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน ให้พิจารณาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านยังให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงจากนั้นเกิดความเบื่อหน่ายคลาย จิตใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ตัดกิเลสภายในใจสกัดเชื้อออกจากจิตใจคือกิเลสโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ ออกจากจิตใจจิตใจบริสุทธิ์ จิตใจเป็นไทย จิตใจบริสุทธิ์จิตใจไม่อยู่ ใต้อำนาจของกิเลสราคะโทสะโลภโกรธหลงจิตใจบริสุทธิ์ ข่าวนั้นแหละว่าเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์เป็นพระอริยสาวก นี่แหละการบำเพ็ญพวกเรานะพระลูกพระหลานนะไม่ใช่ว่าอยู่แล้วกินกินแล้วนอนก่อนแล้วนิน มีชีวิตประจำวันอยู่อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะต้องหาทางออกนะ ต้องพยายามทำจิตใจให้สงบนะจิตใจให้เป็นหนึ่งให้ได้นะ แต่จิตใจเป็นพื้นฐานแห่งความสงบได้แล้วนะ เราก็จะเป็นจะมีหนทางเพราะนั้น การจิตใจจะเข้าสู่ความสงบเนี่ยเราทำยังไง นี่แหละ วันนี้เราจะอดอาหารนะ อดอาหารเราไม่ต้องคิดอย่างอื่น อย่างมื้อเช้านะ พระด้วยด้วยเด้ๆมามาอะไรมาเอาน้ำแข็งเออ เออกินน้ำอะไรกินได้นะไปหากินอะไร เออน้ำอะไรก็ดื่มได้ เออ เราจะไปหากินอะไรน้ำโขงน้ำแข็ง โกโก้กาแฟ เอออะไร เราอยู่ในป่าพยายามดูสิสักถ้าเราหิวก็มาทานอาหารที่ศาลาหลังนี้ เราจะอดอาหารให้มันอด เออเราจะต้องอดอาหาร อดทุกอย่างอดอาหาร เออแต่ไม่ฉันอาหารแต่น้ำเราฉันอยู่นะ เออแต่เราก็พยายามให้มันอดให้มันดูซิว่าเป็นยังไง จิตใจเป็นยังไงในขณะที่อดอาหาร บำเพ็ญข้าพเจ้าจะไม่ให้จิตใจของข้าพเจ้าพุ่งปุงออกไปข้างนอกในข้าพเจ้าอดอาหาร ในวันนี้ในช่วงนี้ขณะนี้เวลานี้ กี่วันนี้ พยายามให้อยู่จิตใจให้อยู่นิ่งอยู่ กับตัวเอง มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองบังคับให้อยู่กับตนเอง นั่นแหละ การภาวนา ถ้าเมื่อเราอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดนะพาลูกพาหลานนะ นี่แหละจิตใจ เออจะเห็นผล เอออย่าว่าเล่เล่แล้วนอนอดอาหารก็มีแต่ปุงฟุ้งบอกไปทางโลกนะมีแต่จิบหายนะ คนไม่มีอาหารอาหารไม่มีในท้องคิดนะมันไป มองโลกไปเหมือนกับเทวบุตรเทวดาอินพรหมนะมองลูกมองโลกเป็นเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าไป แต่ที่แท้มันก็เป็นกิเลสอย่างเก่านั่นแหละกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงอย่างเก่านั่นแหละ แต่ว่ามันคิดไปมันเหมือนกับ เเหมือนกับจิตใจ มันปุงฟุ้งมันสร้างวิมานนะ เพราะนั้น ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเนี่ยเคยพูดไว้อยู่เสมอ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรเพื่อนฝูงให้ระวังวาจา นะอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดนะจุดนี้ให้ระวังให้ดีในการอดอาหารนะ ถ้าอดอาหารถ้าปล่อยจิตปล่อยใจคิดไปนะเป็นบ้านะลูกหลานนะอย่าว่าไม่บอกนะ เพราะนั้นต้องพยายามบังคับให้จิตใจเข้าสู่ความสงบให้ได้เป็นหนึ่งนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดนะ อาตอนนี้ไปรับพรนะวันนี้หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะลูกหลานนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิจนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา